สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมปีเตอร์จาก Peter Tech นะครับ วันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณน้องนบแห่งช่องนะครับ Extreme IT ก่อนนะครับ ที่เป็นคนที่ทำให้ผมรู้จักกับ Nice Hat นะครับ แล้วก็ทำให้ผมรู้จักกับ Chia Coin นะครับในวันนี้ นะครับเมื่อวานผมได้ดูวิดีโอของน้องนกไปนะครับ เกี่ยวกับ Chia Coin นะครับ วันนี้ก็เลยทำ research เพิ่มเติมนะครับ ว่ามันคืออะไร จะหาเงินได้อย่างไรบ้างนะครับ ก็ทำ อีกดูอีกหลาย ๆ วิดีโอนะครับ แล้วก็ search ตาม Google นะครับ แล้วก็ มีอันนึงนะครับ ซึ่ง ผมสนใจมากคือว่าเขาบอกว่า Amazon นะครับ Amazon เมืองจีนนะครับ อนุญาตให้ขุด เหรียญ chia ได้นะครับ ซึ่งผมทราบ มาก่อนว่านะครับ Amazon ไม่ให้ขุดเหรียญนะครับ โดยเฉพาะเหรียญเก่าๆที่ใช้ GPU เยอะนะเขาห้ามเป็นข้อห้ามข้อหนึ่งไว้เลยนะครับสำหรับเรานะครับชาว AWS นะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ AWS อยู่แล้วก็อาจจะสนใจเฮ้ยแล้วใช้ Amazon ขุดจะคุ้มไม่คุ้มนะครับ นี่ ผมก็เลยจะมาแชร์นะครับ เป็น opinion ของผมนะ ที่ผมดูนะครับ คือจริงๆแล้วการขุดเหรียญ chia นะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆดู จะเห็นว่านะครับตอนนี้ ฮาร์ดไดรฟ์นะครับ ยิ่งตัวใหญ่ๆนะครับ จะขายหมดนะครับ back order นะครับ temporary out of stock นะครับ ตอนนี้กำลังจะลามไปเรื่อยๆนะครับ จะมาตัวเล็กนะครับด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะหมดนะครับ จะเหลืออยู่บ้าง ไม่แน่ใจว่าทำไมเหลืออยู่บ้างนะครับ อาจจะเป็น ขนาดที่ราคาต่อเทราไบต์แล้วไม่ค่อยจะดีมากเท่าไหร่นะครับ หรือไม่ก็ เพิ่งเข้ามานะครับ คนยังไม่ไปกว้านซื้อกันนะ ก็ไม่งั้นส่วนใหญ่นะครับจะ back order นะครับ แล้วไม่รู้จะมีมาเมื่อไหร่นะครับ ถ้าอย่างเว็บ Amazon บางตัวนี่กว่าจะมาก็ต้นเดือนหน้าเลยนะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากขุดก็คงจะรอกันไม่ไหวใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็หมดนะ Double Pack โอเคนะครับ อ่ะ เรื่องกันฮาร์ดดิสก์กำลัง จะขาดตลาดอีกแล้วนะครับ เรื่องนี้หลายๆคนก็คงทราบกันอยู่แล้วอ้าวมาเข้าเรื่องเรากันเลยดีกว่านะครับ ทีนี้ถ้าเกิดอยากขุดบน AWS จะคุ้มไม่คุ้ม นี่ผม refer นี้เพื่อจะให้เห็นนะครับ อย่างสมมติยกตัวอย่างนะ ดูราคาของ 10 TB นะครับ ซื้อได้นะครับ ซื้อได้ แต่ตัวนี้เป็น Iron Wolf ธรรมดาไม่ได้โปรนะครับ ไม่ใช่เป็นตัวโปร สองตัวโปรนี่อยู่ 320 สมมติตัวโปร 320 นะครับ warranty 3 ปีนะครับ คือการขุดเหรียญ chia มี 2 ขั้นตอนใช่ไหมขั้นตอน plotting กับ farming นะครับ plotting เราก็ต้องอาศัย CPU แรงๆนะครับ แล้วก็ hard drive เร็วๆนะครับ อย่างเช่น SSD เป็นต้นนะครับ ช่วง plotting นะ หลังจากเรา plot เสร็จเราไปฟาร์ม ตรงช่วงฟาร์มเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ hard drive แรงๆนะครับ คือใช้เป็น spindle ได้นะครับ ไม่ต้องใช้ SSD นะครับ ใช้เป็น spindle คือ hard disk รุ่นเก่านะครับได้นะครับ คือพวกนี้ต้องการ space สูงๆนะครับ เพื่อเราจะได้เก็บ เก็บพล็อตของเราเพื่อเอาไปใช้ farming นะครับ นี่ตามที่ผมเข้าใจนะ อย่างผมก็มือใหม่อย่างที่บอกนะครับเพิ่งรู้จัก เมื่อวานนี้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องใช้ตัวใหญ่แต่ไม่ต้องแรงนะครับ ทีนี้ถ้าเราดู นะครับ นี้เพื่อนๆที่เป็น AWS ต้องคุ้นเคยกับตัวนี้นะครับ pricing calculator นะ pricing calculator หมายความว่าเราจะสามารถดูได้ว่าถ้าเกิดเราจะสร้าง AWS และใช้ resource ตัวนั้นตัวนี้ราคาเท่าไหร่ ทีนี้ผมไม่ต้องดูอะไรมากนะครับ ดูแค่ตรง hard drive ที่จะมา farming นะครับ ไม่ได้ไปโฟกัสตรง GPU นี่ตัวนี้ไม่มี GPU ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น แค่ มี virtual CPU 4 นะครับ และ memory 16 นะ ไม่มี GPU เลยนะครับ พร้อมทั้งแต่เพื่อนๆสามารถ ไปใช้ 3 year reservation หรือว่าใช้ all upfront อะไรพวกนี้จะได้ราคาที่ถูกลงนะครับ แต่เราไม่มองลงไปลึกขนาดนั้นนะ มามองคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆที่สนใจจริงๆอาจจะไปมองลึก ลงไปก็ได้นะครับ นี่แค่ตัว เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะครับ ตัว EC2 ตัวนี้นะครับ ปีหนึ่งจะ cost เรา 1,500 เหรียญแล้วนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆไปซื้อเนี่ย ซื้อเองเนี่ยจะสามารถได้ Intel i7 มานะครับ 16 GB Memory น่าจะได้อยู่นะครับ แล้ว core นี่ได้สัก 16 core แล้วแถมยังได้ ประมาณ GTX 2060 มาด้วยนะครับ ผมว่าในราคานี้นะ ซึ่งเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ Amazon ต้องปีหนึ่งก็จ่ายไปเท่านี้แล้วนะครับ แล้วทีนี้มาดู Hard Drive นะครับ Hard Drive ถ้าไม่ใช่ SSD นะครับ นี่เพื่อนๆดู EBS Type นะครับ มีอะไรบ้าง นี่อย่างที่บอกนะครับ เอาไว้ Farming นะครับ ส่วนที่ใช้ Farming เราไม่ดู SSD นะ เราดู Spindle เพราะมันจะถูกกว่านะครับ ดู Spindle มี 2 แบบนะครับ แบบ Throughput Optimize กับ Cold Hard Drive นะครับ ต่างกันก็คือว่า ความเร็วนะครับ IOPS ต่างกันนะครับ 250 กับ 500 ซึ่งผมไม่แน่ใจว่า นะครับไอ้ farming เนี่ยมันจะต้องใช้ระดับไหนนะครับ ไม่รู้ว่าโคเอาอยู่หรือเปล่า นะครับ คือมาดูกันเลยนะครับ ระหว่าง 2 ตัวนี้ ราคาเป็นอย่างไร เอาละครับ ถ้าเกิด 10 เทราไบต์นะ 10 เทราไบต์โคนะครับ ต่อเดือนนะครับ อยู่ที่ 153 นะ ใช้ 2 เดือนก็ 300 นะครับ เมื่อกี้เราดูแล้วราคา 10 เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ที่หาได้นะครับ 10 เทราไบต์นะครับ อยู่ระหว่าง 280 นะครับ ถ้าไม่ใช่รุ่น Pro นะครับ หรือ 320 เป็นรุ่น Pro นะครับ Pro 10 เพราะนั้นคือใช้ประมาณ 2 เดือนนิดหน่อยนะครับ break even นะ แล้วถ้าหากนะครับ ถ้าหากมันต้องใช้ตัวที่แรงกว่านั้นอีกหน่อยนึงล่ะ อย่างเป็น Throughput Optimize นะครับ เดือนหนึ่งนะครับ 460 ไปเลยนะครับ 10 เทราไบต์นะครับ แพงกว่าเราซื้อเองนะครับ 320 ตอนนี้ที่หาซื้อได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแพงกว่า เพราะฉะนั้นผมดูตัวเลขคร่าวๆแล้วนะครับ ผมซื้อฮาร์ดไดรฟ์มาฟาร์มเองดีกว่านะครับ คือตามคลิปนี้นะครับ ผมขอสรุปว่านะครับ ลงทุนเองประหยัดกว่าใช้ AWS ขุดนะครับ แต่หากถามว่าใช้ AWS ขุดแล้วคุ้มหรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าจริง ๆ แล้วเราจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ นี่ผมไม่ทราบนะครับ เพราะผมยังไม่ได้ลงมือขุดนะครับ แล้วก็ถ้าหากมีคนขุดมากขึ้นแล้วนะครับ จะได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ แล้ว ราคาเหรียญก็มีขึ้นมีลงนะครับ แต่หากว่าอย่างน้องนบบอกว่า1เทราไบต์ได้วันละ 140 บาทนะครับ แปลว่า 10 เทราไบต์ในตัวอย่างก็จะได้วันละ 1,400 บาทนะครับ เดือนหนึ่งนะครับก็จะได้ 42,000 ถูกไหมครับ 42,000 ตีออกมาก็ประมาณคร่าวๆนะครับ 1,400 เอาก็ง่ายก็กลับมาที่ 1,400 ตัวเลข 1,400 นะครับ พอเราใช้ตัวเลข 30 เหรียญ 30 บาทต่อเหรียญนะครับ ได้ 1,400 เหรียญต่อเดือนเลยนะครับ 10 เทราไบต์ได้ 1,400 เหรียญต่อเดือน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราต้องจ่ายค่า storage นะครับ ถ้าเอาอย่างถูกนะครับ ประมาณ 140 เหรียญนะ อย่างที่เราเห็น 140 เหรียญต่อเดือน อย่างแพงคือประมาณ 300 เหรียญต่อเดือนใช่ไหมครับ แล้วก็เสียค่า ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตัว EC2 กับ SSD อีกหน่อยหนึ่งนะครับ ก็อาจจะคุ้มอยู่นะ ผมว่าก็คืออาจจะมี cash flow เป็นบวกนะครับ และอาจจะ ได้มากกว่าถึง 1 เท่าเลยก็ได้นะครับ ซึ่งตัวเลขนี้ผม ไม่ได้คำนวณนะครับ เพราะผมยังไม่รู้ว่า จะขุดได้วันละเท่าไหร่กันแน่นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆสนใจนะครับ กดติดตามนะครับ แล้วผมอาจจะมีอัปเดตมาเพิ่มเติมในกรณีนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ